แล้วก็ Eyeshadow Palette นะคะ คือจะบอกว่าที่ส้มใช้บ่อยสุดแล้วก็หยิบมาใช้บ่อยจริงๆก็คือนี่เลยค่ะ Stila Eyes Are the Window Shadow Palette นะคะ เป็นเป็นกลุ่มของ My Collection นั่นเอง ก็จะเป็นกลุ่มของ My จริงๆก็จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน แต่คือ My เนี่ยจะเป็นสีแบบสี matte หมดเลย แล้วก็เป็นสีที่แบบว่าใช้ทุกวันจริงๆ ก็จะส้มส้มจะใช้บ่อยมากนะคะสำหรับสีพวกนี้คือก็จะใช้อยู่แค่นี้จริงๆนะคะ ก็เป็นอีก palette หนึ่งที่อยากจะแนะนำว่า Stila เนี่ยอายแชโดว์เขา pigment แน่นมาก แล้วก็ติดทนสีจะไม่ค่อย drop ด้วยนะคะ ก็เป็นอีก palette หนึ่งที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ได้ลองใช้ดูนะคะ ของส้มจะเป็น palette มานั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ถ้าแบบพูดถึงเรื่องของ shading นะคะที่ส้มชอบใช้ที่สุดเลยนะคะของปีที่แล้วก็นี่เลยค่ะ Too Faced Soulmate Blushing Bronzer นั่นเองนะคะ ก็ตลับใหญ่มากใช้ไม่หมดหรอกปีหนึ่ง <laughs> นะคะ ก็มันเป็นกลิ่นช็อกโกแลตอะอันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น blush on แต่ว่าส้มมาชอบใช้แต่ตัว bronzer เขาอะค่ะ เพราะว่าสีมัน เหมาะกับสีผิวคนเอเชียพอดีเลยนะคะ แล้วก็มันจะทำให้แบบว่า shading ได้ง่ายด้วยเนื้อเนื้อ เนื้อ bronzer เขาเกลี่ยง่ายด้วยนะคะ ก็จะเอาไว้แบบ shading บริเวณ กรอบหน้านั่นเองนะคะ ให้หน้าดูเรียวขึ้นดูมีมิติขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นของ Too Faced นะคะเอาละค่ะมาถึงคอนซีลเลอร์นะคะ ก็ถ้าเป็นคอนซีลเลอร์ที่เอาไว้แบบว่ากลบพวกรอยแดงสิวอะค่ะส้มมาชอบใช้ของเนี่ยเลยค่ะ Moonshot Perfection Blemish Concealer เขาจะเป็นแบรนด์เกาหลีนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเอาไว้แบบว่า ใช้แต้มบริเวณที่เป็นพวกรอยแดงสิวอะค่ะ ตัวนี้คือดีมากๆ กลบได้สนิทเลยนะคะ แล้วก็ Eye Primer ในส้มชอบมากๆเลยก็ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นของ Benefit นะคะ บี บี Cream Eyelid Primer นั่นเองนะคะ ก็เนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนนิ้วมือเราอะค่ะ ก็คือแต้มบนเปลือกตาเรานะคะ แล้วก็ลงพวก Eye Shadow อย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่าสี Shadow เนี่ยติดทนแล้วก็สีชัดขึ้นด้วยนั่นเองแล้วมันทำให้ผิวเปลือกตาเราเนียนขึ้น แล้วก็ลงสี Shadow ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำค่ะ เอาล่ะมาถึงลิปกลอสกันบ้างนะคะ ที่ส้มชอบมากๆเลยนะคะ ก็เป็นของ Lancôme นะคะ Gloss in Love ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็แบบเป็นลิปกลอสที่เนื้อดีมาก คือทาแล้วแบบปากไม่เป็นคราบเลยอะคือแบบบำรุงปากได้ค่อนข้างดี แล้วก็มันจะมีเหมือนเป็น shimmer เล็กๆนะคะ นิดหน่อย คือก็แบบว่าทาแล้วปากดูอิ่มน้ำเงาเงาวาวๆนิดนึงนะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ส้มชอบสำหรับลิปกลอสนะคะ ลิปกลอสเนื้อ matte ที่ส้มชอบนะคะ ยกให้แบรนด์นี้เลยค่ะโนนั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยสีเขาสวยแล้วมันติดทนดีมากเลยค่ะ เป็นลิปเนื้อ matte ที่ทาแล้วแบบปากไม่แห้งอะ่ะ คือมีไม่กี่แบรนด์ที่ส้มใช้แล้วปากยังโอเคอยู่ คือแบบปากไม่ลอกเป็นขุยนะคะ ก็แนะนำโน้ตตัวนี้เลย ยิ่งสีนี้นะสวยมาก อันเอ่อไม่รู้สีอะไรตัวนี้มันสีแดงสดอะสวยมากๆอันเนี้ย แล้วก็พูดถ้าพูดถึงลิปสติกส้มชอบนะคะ ก็ มีหลายแบรนด์ในดวงใจอีกแล้วนะคะ ก็เลือกมาสี่แบรนด์ด้วยกันนะคะ อันนี้นะคะเป็น วี ดี แอล นะคะเป็นแบรนด์ของเกาหลีนั่นเองนะคะ มันจะเป็นแท่งสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ คือมันจะเข้ากับรูปปากดีแล้วก็ texture ของของตัวลิปอะค่ะเนื้อเขาดีมากแล้วก็บำรุงให้ปากชุ่มชื้นไม่ลอกเป็นขุยแล้วก็สีสวยด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็ยกให้ Clinique เลยค่ะ เป็นลิปสติกที่แบบว่าคือเนื้อเขาดีมากบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็แบบทาแล้วริมฝีปากดูดูเนียนเรียบอะแล้วสีสวยด้วยนะคะ จริงๆเขามีหลายสีมากแต่ว่าสีส้มได้ใช้บ่อยๆก็จะเป็นสีออกโทนชมพูสีส้มสีแดงค่ะ ก็ นี่เลยรุ่นนี้นะคะต้องต้องมี ถัดมานะคะ แค่แพ็กเกจก็อลังการล้านแปดแล้วนะคะ กับ The History of Whoo นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ สีนี้ส้มส้มเลือกสีเบอร์สิบห้ามาเป็นสีที่สวยมากทาแล้วแบบหน้าดูสว่างเลยแล้วเนื้อเขาดีด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกแบรนด์นึงส้มชอบมากค่ะตรีรินของ thai เรานี่แหละนะคะ สีติดทนเม็ดสีแน่นแล้วก็แบบ คือมันทาแล้วปากไม่แห้งอะนะคะ ก็เลยยกให้ทั้งสี่อันนี้เป็น the best ของลิปสติกที่ส้มชอบค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะสำหรับขนตาปลอมส้มชอบใช้นะคะ ก็ที่ใช้บ่อยที่สุดนะของปีแล้วคือจะมีอยู่สองอันนี้ อันนี้จะเป็นบอกต่อนะคะเบอร์ บี ที ศูนย์ สาม นะคะ เป็นขนตาจริงนะคะติดแล้วแบบมันดูธรรมชาติแล้วโคนเขาบางอะค่ะ มันจะไม่รู้สึกหนักที่บริเวณตาเรา แล้วก็อันนึงก็จะเป็น cosluxe เบอร์ สองขีดศูนย์หก นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มันจะเน้นให้ตรงกลางจะแบบว่าหนาๆหน่อยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากให้ตาดูโตดูกลมโตขึ้นนะคะ ก็แนะนำอันนี้เลยก็เป็นอีกสองอันที่ส้มชอบมากจริงๆนะส้มใช้บ่อยมากนี่ก็แบบเพิ่งไปซื้อมาลองลองดูแล้วกันเนาะสำหรับขนตาปลอมนะคะ การจัดขนตาปลอมส้มชอบมากๆเลยนะคะ ก็นี่เลยค่ะของ cosluxe นะคะเป็นจะเป็นกาวแบบเป็นเนื้อใสๆแบบนี้ค่ะ ทาแล้วก็แบบติดง่ายมากแล้วก็เชื่อว่าเชื่อว่ามือใหม่อะหัดติดอันเนี้ยลองทาเนี่ยแล้วลองติดดูจะติดง่ายมากเลย แล้วก็ติดทนด้วยนะคะของ cosluxe เองค่ะเอาละค่ะก็เป็นทั้งหมดนะคะของ The Best ปีที่แล้วส้มเลือกมาแบบชิ้นที่ส้มชอบจริงๆนะคะ บางทีก็อาจจะแบบเลือกยากหน่อยก็แบบเอามา <laughs> เอาที่ส้มชอบหมดเลยนะคะ ก็อันนี้คือเป็นสิ่งส้มชอบจริงๆแล้วส้มก็ใช้มาตลอดเลยนะคะ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้ได้รู้กันว่าเออส้มเลือกอะไรมาบ้างนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าการทดลองใช้ตัวเองจะดีที่สุดนะคะว่าผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะผลลัพธ์ที่ออกมาก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีสงสัยนะคะ ก็เดี๋ยวมาคุยกันใน Facebook ส้มได้เนาะตามนี้เลยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ใน review ครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ